สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมา รีวิวการดักอวนจมรัน แล้วก็ใส่เบ็ดดักไซนะครับ พร้อมกันสี่อย่างนะ จะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับ
นี่อะไรอ่ะ
เทลูก อันนี้คือปลาติดอวนนะครับ เทลงเลย บอกแล้วตัวบึกเป๊กตัวใหญ่ๆ ใหญ่จริงๆ นะ อันนี้รันนะครับอ่ะเทลง เบาๆวับ เอ้าเอ็มปลาไหลไปแล้ว <laughs> อะไรไปแล้ว จับไงวะเนี่ย อ่ะอันนี้อีกลูกนึงครับเพื่อนๆนะมีสองเต้สองตัวนะครับ ไหนอะ หนูไม่เปิดปากมาเลยลูก มือรอบไปอย่างเงี้ยแล้วเปิดแล้วก็ดันแล้วปล่อยมันลงมา
ออกไม่ได้
มาว่าเทงมา โอ้ตัวเบลเลอร์เลยแอม เพราะว่าตรงนี้ต้องไปขังแล้วแหละ บทสรุปวันนี้นะครับนะอันนี้เฉพาะไซ แล้วก็อวนนะครับนะ เครื่องมือแล้วก็มีรันนะครับ อวน ไซ แล้วนี่ ปลาไหล ปลาไหลได้มาสองตัวนะครับตัวใหญ่อยู่ ปลาหมอนี่ตัวใหญ่มากเพื่อนเอ้ยดูปลาหลาดตัวนี้ดิปลาถลาด ดูปลาหมอไข่เต็มท้องทุกตัวเลยครับ
ไม่ปลาหมอเหรอ
อืมหมออะไรปลาหมอ
ทุกตัวเลย
ปลาหลาดตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ห้า สิบสิบสองตัว แต่อยู่มันสี่ตัวโลอะ สี่ห้าตัวโลประมาณนี้แหละ
หน่อไม้กับเครื่องแกงส้ม
ปลาหมอที่เราได้มาทั้งหมดนะ ไข่เต็มท้องเลยเพื่อนดูดิ นี่ดูไข่เลยครับไข่เต็มท้องกันนะนี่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  ไข่เต็มท้องเลยครับนี่ ไข่ทุกตัวเลยนะโอ้ย
ไข่ตัวนี้ดิ
น่ากินมาก โอ้ ปลาหมอ ไข่เต็มท้องเลยเพื่อนเอ้ย นะเดี๋ยวจะมีแกงส้มนะครับแกงส้มแล้วก็ปลาปลาทอดขี้มิ้นนะ มันฟินมันฟินพี่น้องเออ นี่ปลาหลาดหนึ่งตัวยังไม่ลงกระทะเลยนะครับ โอ้ยควันฉุย หอมฉุย แกงส้มปลาหมอครับ จะตักไข่ให้ดูแล้วมือไม่ว่างไง แบบนึงนะ แมวตัวแรกเลยไข่อยู่ไหนอะอ๋อไข่ไปลูกเหรอ นี่ครับไข่เต็มท้องเลยครับ ว้าว ว้าวว้าวเอานี่ไข่หาย อ้าวสงสัยแม่ครัวจะแดกไข่ไปแล้วครับพี่นะพี่เพื่อน
ไปหายเลย
ไข่หายครับแม่ครัวแดกไข่ไปแล้วครับ
สั่งให้แม่หรือเปล่า
เออแต่ไข่ให้แม่นี่ว่าใช่